พรหลวงพ่อพิอาน
อันนี้ก็คือที่ที่ 2ที่เรามานะครับเป็นวัดมุจลิน
เชิญนะครับอยู่ที่หลังกองอำนวยการนะครับที่วิหารบูรณะใหม่นะครับขอเชิญเลยคร
แล้วก็เป็นหมู่บ้านมุจลินด้วยนะครับเป็นชื่อเดียวกับวัดเลย แล้วก็องค์ปู่ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นองค์ปู่มุจลินนาคัราชนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นหลวงพ่อนาคปกพันปีเลย
บ หรือท่านจะประสงค์เข้าห้องน้ำเชิญนะครับห้องน้ำอยู่ที่ศาลาสีเหลืองที่ลานจอดรถนะครับห้องน้ำอยู่ที่ศาลาสีเหลืองครับ
วันเนี้ย เรามาเนี่ยก็คือเมื่อปีที่แล้วเรามาที่นี่แล้วเราก็มาทำบุญ แล้วก็เราก็ถูก หวยแล้วเราก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ห้องน้ำเรามีอยู่สองแห่งนะครับอยู่ที่ศาลาการประเรียนนะครับ
วันนี้เราจะพาดูนะครับ เพราะว่าวัดเขาเนี่ย มีการบูรณะแล้วก็
ข้างในนะครับเดินตรงไปที่หอระฆังสีแดงเลี้ยวขวานะครับอยู่ใต้ศาลาการประเรียนนะครับ
นะสร้างองค์พญานาคได้สวยงามมากๆเดี๋ยวเราพาชมความงามนะ วัดนี้ว่า มีอะไรบ้างนะครับ
ห้องน้ำแห่งที่สองนะครับ
ไป
ขอเชิญเลยครับ
ต้องบอกก่อนว่า
หลังวิหารเรามีพญานาคาสิงห์ดำนะครับ
พญานาคที่นี่นะครับ
สวยงามมากนะครับถ่ายรูปไปเลยครับพญานาคาสิงห์ดำนะสวยงามนะครับ
คือทางวัดเขาได้สร้าง ด้วยความที่ว่าเป็นรูปทรงที่แตกต่างจากที่อื่นมีเอกลักษณ์
อยู่ข้างหลังวิหารข้างล่างนะครับ
เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะเพราะว่าเขาสร้างแบบคดเคี้ยวแล้วก็สีสันเนี่ยหลากหลายมาก
ขอให้ท่านเดินชมให้ทั่วรอบวิหารทั้งบนทั้งล่าง
นะครับมีการคดไปคดมานะครับสามารถไปลอดใต้ท้องพญานาคได้แล้วก็
เพื่อความสวยงามของพญานาคามุจลินนะครับขอเชิญเลยครับ
มีการปั้นสีสันที่สวยงามมากๆนะครับตรงนี้จะเป็นลานด้านหน้านะครับขององค์ปู่มุจลินนะครับซึ่งใหญ่มากๆนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นองค์พระนาคปก
สา ธุ ท่านประสงค์ซื้อที่ดินถวายวัดแต่เชิญนะครับที่โคจกครับที่กองอำนวยการนะครับตารางวาละ1 บาทครับมีหมายเลขโฉนด
พันปีเลยเขาบอกว่าเก่าแก่มากๆแล้วก็ นะครับสามารถขอพรได้
ให้ไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปกราบไหว้กันด้านบนนะฮะ
สมทบทุนหนุนศาลา
ตรงนี้คือแดดกำลังร้อนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีแม่ย่าองค์สีขาวด้านหลังนะครับเป็นแม่ย่าองค์สีขาวซึ่งสวยมากๆนะฮะตรงนี้
103ปีนะครับขอเชิญเลยครับ
บริเวณด้านหน้าเนี่ยคือถ่ายรูปสวยมาก องค์แม่ย่าคณิษฐาพญามุจลินท์นาคราชนะครับอยู่คู่กับองค์พญามุจลินหรือองค์ปู่ของเรานั่นเองเป็นองค์สีขาวสวยมากนะฮะ แล้วก็ คือลำตัวของปู่กับย่านะคือเขาจะล้อมศาลานี้ไว้เลย ร้อนนิดนึงนะครับทุกคน เขาจะล้อมแบบนี้นะศาลาตรงนี้นะครับเขาจะล้อมด้วยลำตัวขององค์ปู่องค์ย่าแล้วครับก็จะไปวนประจบกันพอดีด้านบนก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะเป็นการสร้างที่แบบว่าสีสันสวยงาม นะด้านบนสวยงามเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน แล้วก็จะมีจุดอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวเราพากันไปดู เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยของลพบุรีเลยนะครับถ้ามาลพบุรี จะมาหาแบบว่าวัดสวยๆแล้วก็ไหว้พระนะครับต้องที่นี่เลยครับวัดมุจลินท์ลพบุรีนะครับ ไป ก็ตรงด้านหลังนะครับตรงนี้ของดุ๊กจะเป็น ที่ขององค์หลวงพ่อนาคปกนะครับพันปีเลยอายุพันกว่าปีนะครับเก่าแก่มากๆเราสามารถที่จะมากราบท่านใกล้ๆตรงนี้ได้แล้วก็จะมีองค์ปู่องค์ย่าเขาเรียกว่าอยู่ขนาบสองข้างเลยนะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะเป็นสีรุ้งสวยงามมากๆครับอันนี้บนศาลานี้เย็นแล้วก็มากราบหลวงพ่อตรงนี้ได้ครับจุดธูปด้านนอกแล้วก็เข้ามากราบด้านในแล้วก็มาขอกับลูกแก้วนะครับลูกแก้วตรงด้านหน้าอธิษฐานขอพรได้ด้วยตอนนี้เรากำลังเดินมาเขาเรียกว่าเป็นท่าน้ำนาคา นะเป็นวังมัจฉาก็คือเป็นท่าน้ำแล้วก็มีแพปลานะครับให้อาหารปลาได้ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นกึ่งคลองกึ่งเขาเรียกเป็นแม่น้ำปะ น่าจะเป็นคลองใหญ่ แล้วก็ ตรงด้านหลังดูก็เป็น องค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับเป็นตระกูลเอราปถะเป็นพญานาคตระกูลสีเขียวแล้วก็ด้านล่างเขาก็มีเด็กๆคอยให้อาหารปลาเนาะแล้วก็ทางเข้าวังมัจฉาของเราสวยครับเป็นซุ้มไม้วาดด้วยลวดลายสีสันนะครับทำให้มันแบบว่า มาแล้วมันรู้สึกสบายตานะครับนอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่พักผ่อนได้ด้วยนะถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็คนไม่เยอะมากนะครับมาได้เลยอยากให้มากันนะครับที่วัดนี้วัดมุจลินท์ลงไปท่าน้ำ เด็กๆกำลังสนุกสนานในการให้อาหารปลา ให้อาหารปลานะ มันมีปลาไหมเนี่ย มีใช่ไหมครับ มีตัวเล็กๆใช่ไหมครับตัวใหญ่ไม่ค่อยอยู่
นี่เอาอาหารโปรยให้เขาหน่อย
<laughs> เดี๋ยวพี่ถ่ายปลาถ่ายปลา นี่
โปรยเยอะ
ถ่ายน้องให้อาหารปลา อุ้ยจะเป็นตัวน้อยๆเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่พอน้ำท่วมก็ไปก็น้ำ
มันก็หนีกับน้ำหมดอะเนาะ
มันเป็นคลอง
มันเป็นคลองเนาะ นี่ให้ใหญ่เลย <laughs> โอ้ปลา แบ่งกันให้แบ่งกันให้
มาดูปังเดี๋ยวเอาถุงให้พี่
ให้
เอาถุงให้พี่
เออ
ให้น้องอินบ้างน้องฟิว
ไอ้
น้องฟิว
อุ้ยมีปลาตัวใหญ่ไหมอุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนตัวอะไรตัวอะไร
ใหญ่อ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนั้นน่ะ
เอ้ยใช่ปลาหรือเปล่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
เมื่อกี้เห็นลายสีดำๆอ่ะ
ล้อลาย เอ้ยไหน
เฮ้ยไหน
เอ้ยปลาเสือเปล่า
น่ามันตัวเล็กอยู่นะ
น่าจะปลาเสือหรือเปล่าหมดแล้วไหม ลมเย็นมากครับตรงนี้เป็น ศาลาท่าน้ำโอ้ไหนไหนไหนขอดูหน่อย โอ้
ไป
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่บนศาลาที่เรียกว่าเก่าแก่มากๆแต่ว่ากำลังบูรณะกันอยู่นะแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับซึ่งการสร้างเนี่ยก็คือเกิดจากนิมิตของท่านพระอาจารย์นั่นเองนะครับหรือหลวงพ่อนะได้นิมิตเห็นก็ได้ทำการสร้างที่มีลำตัว ยาวมากๆนะครับคืออันนี้จะเป็นส่วนเศียรนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเศียรนะลงมาลำตัวนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะฮะมาม้วนตรงนี้มาม้วนตรงนี้แล้วก็ยาวไปข้างหลังอย่างนี้เลยครับยาวแบบยาวมากอะทุกคน น่าจะเป็น100 เมตรอะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นบ่วงนาคบาศนะครับตรงนี้ก็เป็นบ่วงสีดำซึ่งตำแหน่งตรงที่สร้างนะครับเราจะถ่ายกลับไปเนี่ยเราจะเห็นแบบองค์ปู่มุจลินองค์ย่านะฮะอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยสวยงามมากๆส่วนตรงรั้วด้านข้างนี้เขาก็จะสร้างเป็นเขาเรียกเป็น หน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวประจำวันเกิดก็จะมีสีทุกๆวันเกิดเลยนะครับก็จะเป็นหน้าเกี้ยวอยู่ตามรั้วแบบนี้เนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเดินมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นบ่วงนาคบาศสีดำ นี่เนาะ อากาศจะร้อนนิดนึงครับทุกคนในวันนี้ฝนไม่มีอากาศแบบฟ้าแบบฟ้าสว่างมากบ่วงนาคบาศเนี่ยตรงนี้เขาจะขอเรื่องค้าขายการเงินหรือโชคลาภนะครับได้หมดเลยตรงนี้สามารถมาขอพรได้แล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้านในศาลานี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการแกะสลักคือตามต้นเสาอะเสาทุกต้นเนี่ยจะมีการแกะสลักนะครับจากช่างช่างก็นั่งแกะไปเรื่อยๆครับอยู่ด้านในนี้ยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จน่าจะสวยมากๆนะครับด้านในเนี่ยเขาก็กำลังแกะสลักอยู่ก็มีช่างนะครับแกะสลักนี่จะแกะสลักจากไม้นะทุกคนนะแกะสลักจากไม้นะครับเป็นองค์พระพุทธเจ้าในปางต่างๆนะครับ สวยมากเลยทุกคน คือมันจะมีการขึ้นแบบแล้วก็แกะเป็นชั้นๆแบบ3มิติแกะไปทีละต้นจนกว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าในศาลาเนี้ยเสาเนี่ยมีหลายต้นมากๆนะ ลึกไปด้านในเลยนะครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยคิดว่า จะสวยมากๆแน่นอนอ่ะน่าจะต้องสวยเลยเพราะว่าเหมือนศาลาเนี้ยเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับคือตัวศาลาเดิมเนี่ยก็เป็นไม้แล้วแต่ตัวนี้เขาก็แค่เหมือนกับบูรณะ เอาไปเสริมนิดหน่อยนะครับเสริมคานเสริมข้างบนคือทำให้มันแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย จะสวยงามแน่นอนครับ